สำบายดี พี่น้องจ้า มื้อนี้เฮาออกไป Walgreens ไปถ่ายรูปสำหรับเฮ็ดพาสปอร์ตเด้อจ้ะ สำหรับผู้ใดอยู่นี่เนาะ บ่รู้ว่าจะต้องไปถ่ายรูปอยู่ไส ก็ไป Walgreens หรือว่า CVS ใกล้บ้านได้จ้ะ Google เอาก็ได้ ราคาถ่ายรูปเฮ็ดพาสปอร์ตนี่ก็จะ 18 เหรียญนะจ๊ะ สำหรับ Walgreens ราคาก็ราคา 10 ปีที่แล้ว 20 ปีที่แล้วก็ราคานี่แหละ บ่เปลี่ยนแปลง อนาคตอาจจะเปลี่ยน เวลาถ่ายก็ได้สองแผ่นนะจ๊ะ ได้รูปมาสองแผ่น ตอนเฮาออกไปครั้งแรก เฮาใส่เสื้อสีขาวไป แล้วพนักงานบอกว่าฉันเฮ็ดให้เธอบ่ได้ เฮาก็เลยถามว่าเป็นหยังล่ะ เพราะว่าเธอต้องใส่เสื้อที่มันสี dark color สีเข้มเด้อจ้ะ เพราะว่าเวลาถ่ายรูปขึ้นมา คันเฮาใส่เสื้อสีขาวไปแม่นบ่ ถ่ายรูปนี่ มันจะดูกลมกลืนกับแบ็กกราวด์ หรือว่าไอ้ฉากที่อยู่ข้างหลัง รูปที่เขาเจ้าถ่ายพาสปอร์ตให้เฮาเกินไป เขาเจ้าก็เลยบอกว่าเธอต้องเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าสีเข้มว่าซั่น มันจะเสียเวลาเธอเด้อ ว่าจั่งซี้ เพราะว่าส่งไปแล้วเขาเจ้าก็จะตีกลับ เฮาก็เลยโอเค บ่เป็นหยัง เดี๋ยวกลับบ้าน ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามา เฮาก็กลับมาอีกประมาณ 5 นาทีเด้อจ้ะ เพราะว่า Walgreens ที่เฮาไปมันก็อยู่ตรงหน้าหมู่บ้านนี่เอง 2 นาทีขับรถถึง ก็เลยได้ใส่เสื้อสีน้ำเงินแทน พนักงานเขาเจ้าก็จะมีซอฟต์แวร์โปรแกรมของเขาเจ้าอยู่แล้วจ้ะ เพราะฉะนั้นเขาเจ้าก็จะรู้ว่าจั่งใด นี่ก็จะเป็นรูปที่เฮาได้ออกมาเด้อจ้ะ เพิ่นก็จะบอกว่าให้เอาผมเหน็บหู ให้มันเห็นหูสองข้าง ก็ยิ้มได้อยู่เด้อจ้ะ ตาแบบยิ้มได้ แต่ว่าอย่าให้มันเห็นแข้ว <laughs> แล้วเฮาก็ซื้อแว่นตามาเพิ่มอีกคู่หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นแว่นตาสำหรับเวลาเฮ็ดงานกับคอมพิวเตอร์เด้อจ้ะ แบบจ้องหมดมื้อ มันจะเป็นแบบเป็น blue light ป้องกันแสงน้ำเงินจากจอคอมพิวเตอร์เด้อจ้ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดงานอยู่บ้าน เฮาเบิ่งจ้องกับจออยู่แบบเป็นแบบ 10 12 ชั่วโมงต่อมื้อ แล้วก็มาเบิ่งโทรศัพท์อีก ก็คือแบบหมดมื้อก็อยู่กับหน้าจอ แล้วตาเฮาจะมีปัญหา เฮาก็มีเป็นแว่นสายตาที่เป็น prescription glasses เด้อจ้ะ แต่ว่าเฮาบ่ค่อยได้ใส่ปานใด ส่วนมากเฮาจะซื้อเป็นพวก reading glasses จากร้านขายยาทั่วไป แล้วก็จะเป็นแบบหลายๆ แบบเนาะ ราคามันก็บ่แพง แล้วว่ามันจะถูกกว่าเป็นไปตัดเป็นแว่นสายตากับพวกหมอตาจั่งซี้ เฮาก็ชอบอันนี้มากกว่า เพราะว่ามันเปลี่ยนเลนส์ แล้วก็คันมันพังมันหัก เฮาก็ออกไปซื้อใหม่ได้ สำหรับแว่นอันใหม่ที่เฮาซื้อมาเด้อจ้ะ คู่นี้ก็จะคู่ละ 35 เหรียญ เพราะว่ามันเป็นสำหรับเฮ็ดงานต่างหากเด้อจ้ะ มันก็บ่แม่นแว่นแฟชั่นดอก กรอบที่ให้เลือกก็จะมีเป็นแบบกรอบเป็นเคลียร์ๆ สีดำ แล้วก็สีน้ำเงิน มีแค่สามสีให้เลือก แต่บ่รู้ว่า Walgreens สาขาอื่น หรือว่าหม่องอื่น ร้านอื่นก็จะมีกรอบสีอื่นบ่เด้อจ้ะ แต่ว่าเราเอาแบบง่ายๆ เพราะว่าเวลาเราเฮ็ดพวกวิดีโอคอล หรือว่าเราคุยกับพวกลูกคงลูกค้าจั่งซี้ เขาเจ้าเห็นหน้าเนาะ เราก็ถ้าเอาเป็นกรอบสีดำมันก็เป็นตาย้านโพด <laughs> ก็เลยคิดว่าเอากรอบเป็นสีแบบจางๆ มันก็จะดูหน้าเราเป็นเฟรนลี่มากกว่าไง โอเค เราได้รูปมาแล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาจัดการกรอกเอกสารอาทิตย์นี้ ก็อย่างที่บอกเด้อจ้ะ สำหรับการต่อพาสปอร์ตอายุ สำหรับพาสปอร์ตอเมริกา สิ่งที่เราต้องเตรียมก็จะมี passport book แอปพลิเคชัน รูปถ่ายรูปหนึ่ง แล้วก็เงิน มีสี่อย่างที่ต้องเตรียม สำหรับแอปพลิเคชัน ถ้าหากว่าเราจะ mail in เด้อจ้ะ ส่งไปรษณีย์ไปต่ออายุก็ใช้ DS 82 แต่ถ้าหากว่าจะเฮ็ดแบบ in person ก็ใช้แบบฟอร์ม DS 11 เราก็จะเฮ็ด DS 11 เดี๋ยวคืนนี้ก็จะมากรอกเอกสาร แล้วก็นัดสถานที่ที่จะไปต่ออายุ in person ในเมืองที่เราอยู่เด้อจ้ะ สำหรับพาสปอร์ตอเมริกัน คันหากว่ามันใกล้หมดอายุ คือ 6 เดือนหรือ 9 เดือนก่อนมันหมดอายุ เราสามารถที่จะไปต่ออายุได้เด้อจ้ะ ก็ไปเฮ็ดให้มันเนิ่นๆ เพื่อมันได้ใช้โน่นใช้นี่ โอเค มื้อนี้ออกไปเฮ็ดธุระแป๊บเดียวอยู่หน้าบ้าน เรารู้สึกเครียดเหลือเกิน โดนๆ เราออกจากบ้านนะจ๊ะ แล้วก็ขับรถเอง สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อจ้ะพี่น้อง ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆ สวัสดีจ้ะ